น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคครับพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นกับน้อง หลังลงจากเวทีน้องมานั่งร้องไห้ด้วยความที่เป็นห่วงว่าอ่าด้วยความที่เป็นห่วงก็เข้าไปถามน้องว่าหนูเป็นอะไรคะน้องร้องไห้ทำไมใครทำอะไรหรือเปล่าน้องก็ตอบกับพี่ชายคนนี้ก็ได้ยินว่าหนูสงสารแม่แม่หน้าเวทีค่ะพี่จ๋า
เออแฟนคลับ อืม
ทำไมฝนใจร้ายจัง
อืม
อุ๊ย
อืม แต่ว่าน้องมีสปิริตแรงเดะ
อืม
จากที่เราไปเบิ่งมื้อนั้นเอา
อืม
วันที่เราไปดูที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะพี่น้อง
ครับ
ทีมเราก็ไปสู่ผู้สู่คน
อืม
ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอาย แล้วก็ทีมงานเสียงวิหค ไปถ่ายคลิปไปถ่ายรูปกับน้องให้รางวัลน้ำใจหน้าเวทีเนาะ
อืม
ป๊าดเพิ่งเห็นน้องเทื่อแรกโตจริงเนาะ น่ารักเสียงหวาน
อืม
เสียงม่วน
อืม
งึด เด็กน้อยนี่ซะมันมีพลังหลายเด้อบ่าวโจ้
แปลกใจอย่างหนึ่งพี่น้องตัวน้อยๆหนึ่ง
แม่น
ตัวเล็กกว่าที่เราคิดตัวน้อยๆเด็กน้อยอายุเด็กน้อยๆอยู่แหมแต่ว่าพลังเสียงมหาศาล
น้อยๆพลังเสียง อ่ะ เราได้ยินน้องเปิดตัวมาน้องร้องเพลงอ่าร้านยางามบ่
หลานยางามบอ ออกมาสุดแบบสีม่วงๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นป๊าดอ้าปากค้างเลย ร้องสดๆบนเวทีเอา
อืม
คือเก่งแท้
คืออ๊ะอายคนเดียวนะครับในตอนที่น้องออกมาโชว์ในช่วงหลายเพลงมากๆน้องสามารถเอาเวทีอยู่สะกดทุกสายตาได้หมดเลย
ใช่ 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 ใช่
คนบ่ว่าสิเฮ็ดหยังอยู่ย่างอยู่เลือกหม้องนั่งซื้อของกินก็ต้องหยุดเบิ่ง
อ่า ต้องหยุดแม่น
แล้วณตอนที่ช่วงน้องออก่มาคนแล่นไปหน้าเวทีเพื่อจะไปให้รางวัลน้ำใจน้องเพื่อไปถ่ายรูปกับน้องเพื่อไปชื่นชมน้องหน้าเวทีแบบไกล
แล้วก็แห คนก็แห่ แม่น ใช่ ชื่นชม แม่นเราจนแบบว่าเว้าอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเท่าเดี๋ยวนี้เราก็อยากเว้าสู่พี่น้องฟังว่า
ๆอืม ครับ
น้องซะมาเก่งซะมาความสามารถหลายแท้
อืม
คันแม่นว่าไปเล่นตลกก็เล่นได้
อืม
อ่า ร้องเพลงเฮ็ดหยังรับมงรับมุกได้เบิด
อืม
เด็กน้อยคนนี้แบบเป็นเด็กที่พิเศษมากๆความสามารถนี่ล้นเกินตัวค่ะพี่น้อง
อืม อีหลีครับ
คันผู้ใดได้เห็นตัวจริงน้องสิฮักน้องเอ็นดูน้องแรงจนเราอดใจบ่ไหวนี่แหละเราอยากออกมาเว้าแรงอ่า
อืม แม่น ตอนแรกคือเราก็เคยเห็นน้องตั้งแต่สมัยน้องมาใหม่ๆเนาะที่บอสนกเดินทางไปรับน้องเราก็เห็นความน่ารักเห็นถึงความสามารถของน้อง่ตลอดแต่ก็บ่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้
ค่ะ ใช ใช่ ใช่ แล้ว
ในเรื่องแบบว่าหนึ่งแหละความสามารถในเรื่องของพลังเสียง
แม่นค่ะ
เสียงของน้องนะต่อให้ร้องเพลงหลายๆเพลงก็บ่มีตก
เอา เอาอยู่ค่ะ
เอาอยู่ทุกเพลงแล้วอีกอย่างหนึ่งขอชื่นชมจำเนื้อเพลงได้จั่งใด
เอาอยู่ แม่น งึด
เออ
แต่เราผู้ใหญ่นี่เราท่องเออ
เอาแต่เฮานี่เอา ร้องมาจนใหญ่ปานนี้จนเฒ่านี้จำเนื้อเพลงบ่ได้เพราะหาเพลง
จำบ่ได้แม่น
น้องอ๊ะอายร้องเหมือนบ่เป็นสิบ
น้องไม่
เพลงสิบกว่าเพลงพุ่นบ่
หลายเพลงแฮงแล้วน้องนั่นบ่มีแบบว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะบ่มีหลงคีย์เออบ่มีผิดคีย์ร้องถูกคีย์แล้วก็ร้องม่วนทุกเพลงเอาอยู่ทุกเพลงป๊าดเสียงอิหยังเอามาแต่ไสตัวน้อยๆส่ำนี้ซะมาพลังหลายแล้วก็มื้อนั้นก็สงสารอยู่เดะแล้วอีกวันหนึ่งน้องไปสอบนั่งหาวอยู่โบสถ์วอดว้อยๆเออแต่ที่โตน่าสงสารแต่ว่าเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อพ่อพ่อแม่
อืม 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 น้องมีสอบ อืม เนี่ย
เอฟ ซี ที่มารอชมน้อง
อืมอืมอืม
แล้วมื้อนั้นป๊าดคนจักมาแต่ไสแห่แหนมาเบิ่งอ่าแล้วคนรู้จักน้องละอายกันทั่วผู้ใดก็ฝากแหน่เด้อฝากหอมแก้มแหน่เด้อเพราะเราเอารูปลงว่าเราจะไปเบิ่งเสียงวิหกฝากหอมแก้มน้องละอายหน่อยแล้วเราก็เลยมีโอกาสไปหอมแก้มน้องหน้าหลังเวทีเนาะแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่น้องอ่า
แม่น เต็ม อืม อืม อื ม อืม เอาสิเว้าถึง moment ไปไปหลังเวทีก่อน
อ่า
ไปหลังเวทีเฮาน่ะประทับใจน้องลงมาตอนแรกน้องขึ้นไปในช่วงอ่า
ใส่ชุดอ่าร้องเพลงแรกๆ
อ่าใส่ชุดสีม่วง
ใส่ชุดสีม่วงที่เป็นเจ้าหญิงน่ะ
พอน้องลงมา ขึ้นไปแล้วก็มีบอสนุขึ้นไปแล้วลงมาน้องจะต้องขึ้นไปอีกช่วงหนึ่งไปกับบอสนกกับพ่อจ๋า
อืม แมน ใช่กับบอสนก ใช่
อ่าน้องก็มาเปลี่ยนชุดพอน้องเปลี่ยนชุดแล้วน้องมาเห็นเฮาอยู่หน้าเต็นท์
แมน เห็นเอาอ่า
ก็แวะถ่ายรูปกับเฮาอุ้ยน่ารักน้องน้องน่ารักมากอืม
แมนสวัสดีค่ะว่าอย่างเดียวเลยนอบน้อมถ่อมตนน่ารักมากเสียงหวานหวานจ้าจ้าเออ
อืมเออเสียงหวานดีเนาะเวลาน้องเว้าน้องน่าฮักขึ้นนะ
เสียงหวาน น่าฮัก
น่ารักมากเป็นเด็กที่น่ารักน่า
แมน แมน
ทะนุถนอมมากๆโอ้ยฝากพ่อพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ อ่า
ซอยกันอันสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้อยากให้น้องบอกว่าโด่งดังระดับประเทศเลย
สนับสนุน แม่นส่ำพ้อดอกมีคนฮักคนหลงคนเอ็นดูน้องบ่แปลกดอกเป็นหยังคนคือฝากให้กำลังใจน้องแหน่เด้อฝากหอมแก้มน้องแหน่เด้อ
อืม อืม อืม
เนี่ยหมู่หมู่ฉันน่ะ
อืม
ก่อนสิไปนั่นอั่นฝากหอมแก้มน้องอ๊ะอายแหน่เด้อแฟนคลับว่าซั้นเออกะเต็มเลยอ่าผู้ใดรู้ข่าวว่าเราสิไป
อืม อืม ครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นที่ถึงในความสามารถของน้องคือความเฉลียวฉลาด
ใช่
ความเฉลียวฉลาดในการเว้ากันจาอยู่บนเว่ที
แม นทันเนาะ
แล้วน้องบ่ตื่นไมค์บ่ตื่นเวทีบ่ตื่นหยัง
บ่ตื่น แม่น
เออแล้วยิงมุกแซวคนได้แบบโอ้ยมุกนี่ท่านมุกดีคักอืม
ยิงมุก ใช่ แล้วก็จับไม้จับมืออะไรใครขอจับได้หมดเลยแล้วก็
อืม
คณะที่ตัวเองอ่ะร้องเพลงอยู่
อืม
แล้วก็ไปจับมือไปอะไรก็ยังมีสปิริตก็ยังร้องเพลงได้ก็แม่นเฮาหลงล่ะเด้
แมนแมนแมน ครับ
ค่าเอาเงินอยู่เนาะหลงล่ะเด้อันนี้ก็น้องก็จับไมค์ถือไมค์อยู่ก็ยังร้องได้
อืม ครับ อืม
เออ
แต่ขอชื่นชมเวทีเสียงวิหกอย่างหนึ่งครับในระบบ safety ของเพิ่นที่เพิ่นเอาหัวมากันไว้
ค่ะ เอาหัวมากัน
แล้วก็ตรงที่จะมานั่งรับทิปรับมาลัยแล้วก็มาจับมือมันจะเป็นพักลงมาแล้วก็จะมีขอบตรงเนี้ยไว้
ค่ะ ค่ะ ขอบหน่อยหนึ่ง
กันด้วยเออเนี่ยคือเป็นการ save
การคนดึงเพราะว่ามีเหตุการณ์แมน
แมนการ save ได้ดีที่สุดอืม
มันมีเหตุการณ์ที่อ่าเจอไงหลายเวทีหมอลำวงเออหลายๆวง
อืมแม่นหมอลำหลายๆวง
เจอโดนดึงโดนยังแน่คนแบบจังมาจะใส่มาขอจับมือแน่เนาะแล้วก็คือน้องก็ตัวเล็กๆอย่างเช่นน้องอาอายอย่างเงี้ยก็ตัวเล็กค่ะถึกจับมือน้อยหนึ่งผู้ใหญ่ดึงน้อยหนึ่งกับ
โดนดึงเอยหยังเอย อืม แม่น
ลงแล้ว
อืม
ก็คือมันอันตรายไงก็คือ ดีแล้วที่มีคอกมากั้นอืม
ครับผมอ่านี่แหละคือความน่ารักที่เฮาได้ไปประสบกับเจอกับตัวของเองเราก็เลยหลงรักน้องอาอายจนถึงวันนี้นะครับแล้วล่าสุดเมื่อคืนนี้พี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเห็นน้องดนธนดลเสียงวิหกนะครับได้โพสต์บอกว่าหลังจากลงจากเวทีมาอีหลาน้อยนั่งไห้ด้วยความที่เป็นห่วงน้องก็เลยเข้าไปถามน้องว่าหนูเป็นอะไรคะร้องไห้ทำไมใครทำอะไรหรือเปล่า
อ้าว ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
คำตอบที่พี่ชายคนนี้ได้ยินก็คือหนูสงสารแม่แม่หน้าเวทีค่ะพี่จ๋าทำไมฝนใจร้ายจังอ่ามันไม่มีใครอยากให้ฝนตกหรอกค่ะเดี๋ยวแม่แม่ก็มาใหม่ตอนฝนหยุดนะคะว่าจังซี่อืม
อ่า
การแสดงความรู้สึกของอีหลามันบ่งบอกถึงความรักที่มีต่อแม่แม่แฟนคลับหน้าเวทีแฟนคลับแฟนเพลงโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยครับมันออกมาจากใจจากความรู้สึกเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดขวบสู้ไปด้วยกันกับพ่อจ๋าพี่จ๋าและพี่ๆแม่ๆในวงเสียงวิหกของเรานะคะอาอายหน่อยของพี่จ๋าอืม
อ่า
อีกเพื่อนลงบอกว่าน้ำตาลูกน้ำตาลูกผู้ชายจนได้ไหล
ดังไหลแข่งกับฝนที่ตกมาแฮงคนหยังมาใจใหญ่สู้คักแท้เทิงฝนตกกะยิ้มให้คนรอดูหน้าเวทีจับมือรับเงินกับทุกคนย่านุกะดูแลเอาหลานเลาดีคัก
แข่งกับฝนอืม อ่า อืม อืม อืม
เปียกฝนสู้เพื่อหลานรู้โตนแท้ว่าซั่น
อืม
สปิริตมากเอารูปให้ดูหน่อยน้องน้องฝนตกน้องก็น้องกะร้องเพลงต่อเสยแหม
แม่นนี่ครับอ่ะ อืม ครับแล้ว
น้องก็ยังบ่ลุก
อืมญานุว่าจังไดแน่บัดนี้เห็นมาโพสต์
ก็เอ อย่าย่านุว่าฝนตกอ๊ะอายเดินลงจากเวทีมานั่งร้องไห้
อืม
ย่าจ๋าหนูสงสารแม่แม่หน้าเวทีจังหนูพาคงพากันเปียกหมดแล้วแม่แม่จะอยู่ยังไงเพิ่นว่ามึงตี
อืม อื
ความไร้เดียงสาของเด็กที่พูดออกมาจากใจค่ะพี่น้องอ่าแฟนคลับก็มาคอมเมนต์ว่าโอ้ยอีหลาน่าฮักน่ารักมากห่วงแม่แม่ด้านหน้าเวที
ม อืม
น่ารักมากลูกสู้ๆนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันมีข่าวไอ้นี่ไงพายุเข้าใช
อืม พายุเข้าแต่ว่าช่วงนี้เสียงวิหกขวัญใจพญาแถนบ่หรือว่าจั่งใดเห็นพ้นฝนตกหลายงานแล้วเด้พี่น้องเอ้า
่ ถึก ก่อนสีมาเมืองเลยมือนั้นมือก่อนกับฝนตกเข้ามาเมืองเลยฝนกับกำลังอันนี้มาแต่ว่ามาไปปล่อยไข่แน่ก็คือโบตกก็คือหยุดอ่าก็ยังดีที่ทำการแสดงได้
กะ อืมกับฝนตก อืม แม่น ครับ ก็ขอชื่นชมในสปิริตของศิลปินทุกๆคนนะครับหมอลำเสียงวิหกแต่เมื่อคืนเห็นบอสนกมาโพสต์อยู่ว่า
ค่ะ
ตกมากระทันหัน อะไรก็เอาไม่ทันขนนกกับเปียกนู่นนี่นั่นขนนกนะถ้ามันเปียกแล้วมันเสียเลยเด้
อ่าเอายังกันอุ้ย บอก แมนมัน
ขนแล้วแล้วขนนกขนหนึ่งนะมันแพงมากเลยนะ
มันฟูแพง ใช่
อืมน่าสิอยู่ใน Facebook ส่วนตัวบ่
อืม อ่ากำลังดูอยู่พงศกรน่าจะเป็น
อืม แมน
ตัวภาษาอังกฤษเนาะ
แล้วก็ขอชื่นชม
อืม
อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี กับที่ขนาดฝนตกแล้วกะ ยังอยู่ให้กำลังใจหมอลำต่อ
แมนก็ยังบ่ไปใส่
อืม
ก็ยังสู่ไปนำกันเนาะอันนี้นี่
นี่ แม่นบอ
อืมถ่ายคลิปยังไม่ได้ลง
บ่แมนบ่แมน
อันนี้
นี่ของ
ของน้องๆเปียกหมด เอากะบอท่านขนกับเปียกกะสร้างสู่คือเก่าจมซื่อๆพี่น้องสามพะ
อืม สามพัน
สามพร้าว
สามเพ้าสามเพ้า
ฟ้าวได้นี่อย่าฟ้าวหนีจากพ่อจ๋าเด้อมื้อแลงเด้เพิ่นทำการแสดงอยู่ไสเสียงวิหก
อ่า อืม ครับผม
เสียงวิหกอยู่ที่อ่าต้องเข้าไป อันนี้บอสนุเนาะ
ครับ
ยังไงบอสนุวันนี้วันที่สิบสี่ใช่ไหมบ่าวโจ้
อืม
วันนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกคอนเสิร์ตหมอลำคนรุ่นใหม่สุดอลังการงานโชว์ วันที่ สิบสี่ มีนาคมทำการแสดงที่บ้านโพนอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้องไปให้กำลังใจเสียงวิหกหลายๆด้วยจ้า
ครับ
ไปหาพ่อจ๋าน้องอาอายบอสนุแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะ
ครับผม แม่นครับไปรับชม
วันนี้ค่ะ
ความยิ่งใหญ่อลังการของหมอลำเสียงวิหกฤดูกาลนี้ปีที่สี่ทำได้อ่ลังการมากๆ
ใช ใช
สม่บูรณ์แบบมากๆ แล้วก็ไปชื่นชมความน่ารัก แล้วก็ความสามารถของน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกด้วยน้องเก่งจริง
น้องอาย ค่ะ
ๆ ครับผม
เก่งเกินตัวจริงๆยกนิ้วให้ด้วยให้เลยค่ะ
อืม ครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนได้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกแล้วก็เกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหกให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับฟังกันนะครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเฮาสองคนแน่ด้วยครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเฮาสองคนต่อไปครับ
ค่ะ แม่ค่ะ
มื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ